พอเตรียมสถานที่แล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนนะ เตรียมบทความที่จะพูดแบบว่าเรื่องง่ายๆ ต้องดราม่าไหมคะครู ครูบอกเลยว่าไม่ต้องดราม่านะ คือตอนแรกเลยเนี่ย ถ้าเราจะสร้างตัวตนใน TikTok นะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คือครูก็เต้นมาหลายเพลงแล้วนะ เต้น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  แต่ปรากฏว่าลูกค้าจำเราไม่ได้ แล้วเราก็เหนื่อย แล้วก็ เจ็บบั้นเอวไปหมด เพราะว่าเราเต้นมากกว่า 200 เพลงอะค่ะ เห็นครูจริงๆ เต้นมากกว่า 200 เพลงอะค่ะทุกคน ทุกคนง่ายๆ จับจุดสำคัญนะ เสน่ห์หน้ากล้องตรงนี้นะคะ ออกมาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไร สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ให้เลือกสิ่งที่คุณชอบ คุณให้คุณสำรวจจิตใจตัวเองว่าคุณกำลังเป็นคนที่ชอบอะไรนะคะ บางคนเนี่ยชอบที่จะแบบว่า ผมหนาใส่วิกนะ แต่อันนี้ผมจริงนะ อันนี้ผมจริงนะ ใช้แชมพู A Hair นะคะ อ้าว ทำการขายอีกหนึ่งที คือบางคนชอบวิกเป็นชีวิตจิตใจแบบว่าถ้าเกิดใส่ตรงนี้แล้วสวยแบบว่าเปลี่ยนแปลงสีสันตัวเองได้แบบมากมายนะคะ ก็รู้แล้วว่าเอาข้อมูลตรงนี้ออกมาแบ่งปันดีกว่า หรือว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นคนเขียนคิ้วสวย สิ่งตรงนี้ที่มองข้ามเล็กๆน้อยๆไม่ได้เลย เพราะว่าผู้หญิงบางคนเขียนคิ้วเนี่ยคือยากมากถึงขั้นต้องซื้อบล็อกอะครูเคยขายและขายดีมากๆเลยนะคะ บล็อกคิ้วคือวาง ประทับไว้แล้วก็เขียนอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถเขียนให้มันตรงเองได้ อันนี้ก็คือปัญหาของผู้หญิงนะคะ แค่นั้นเองง่ายๆ ความชอบของเราคืออะไรให้จูนและโฟกัสกับความชอบตรงนั้น หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะชอบเรื่องนี้นะ คนที่ชอบย่อมมีความรู้ด้านนั้นๆมากกว่าคนอื่นเสมอค่ะ อันนี้มองให้เห็นเป็นโอกาสเลยนะว่า สมมุติว่าคุณอาจจะทำงานเป็นเซลล์ขายรถก็ได้นะคะ เซลล์ขายรถยนต์ คุณออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับขายรถยนต์ แต่วันแรกเนี่ยในการที่จะพูดหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบกังวลและกลัวนะ ให้คุณเนี่ย ก่อนที่จะไลฟ์นะคะ ก่อนที่จะไลฟ์สดหรือก่อนที่จะทำคลิปดีๆออกมานะคะ ทำใจให้นิ่งๆนะ สบายๆนะ แล้วก็เปิดกล้องอย่างนี้นะคะ แล้วก็เริ่มคุยกับตัวเองก่อนว่าคุณเป็นใครนะคะ สมมุติว่าคุณชื่อคุณสมศรี สมศรีย่อมไม่มั่นใจใช่ไหมคะ เราอาจจะเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยให้เป็นชื่อที่แบบทันสมัยนิดนึง เป็นแบบฝรั่งนิดนึง อะไรแบบนี้ค่ะ ลิลลี่ หรือว่าเชอรี่ หรืออะไรก็ตามนะ เพื่อความมั่นใจ แล้วก็คุยกับกล้องตัวเองแบบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชอรี่นะคะ เชอรี่ก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ฝึกพูดจากมือถือพูดทุกวันทุกวันทุกวัน เรียกว่าวันนั้นละกัน พูดสัก15 นาที แล้วก็เริ่มจากการฝึกเปิดอัดวิดีโอ แอบอัดวิดีโอแล้วดูตัวเองนะคะ แอบอัดวิดีโอแล้วดูตัวเอง ตรงนี้นี่คือช่วยได้มากๆเลย สร้างเขาเรียกว่าลดความประหม่าลง แล้วก็สร้างความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มความมั่นใจในการทำอะไรอีกหลายๆอย่าง โดยที่ คุณนะคะทางบ้านไม่ต้องมีใครคิดมากเลยว่า ใครจะมองคุณไม่สวย ใครจะมองคุณไม่เก่ง เพราะว่ายุคนี้นะคะ เขาไม่มี คุณที่คิดว่าเขาไม่มองกันแบบนั้นนะ เพราะว่าอย่างเช่นเวลาเปิดใน TikTok เนี่ย คนก็จะเริ่มดูว่า คือคนที่มาใน TikTok เนี่ย ต้องการเรียกว่าความบันเทิง คนเข้ามาเพราะความบันเทิง แล้วบางครั้งเขาหยุดแวะดูเราเพราะว่าความรู้แล้วก็บวกความบันเทิงด้วย เป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อนะคะ เปิดมาถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ ยิ้ม ยิ้มเข้าไว้ยิ้มไว้ก่อนนะคะทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนๆเราเริ่มจะชินหน้าครูบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสร้างการจดจำค่ะทุกคน เพราะถ้าหากว่าคุณเนี่ย อย่างที่ครูบอกว่าครูเคยออกมาเต้น เต้นเนี่ยคนเต้นมีเยอะแยะ สาวกว่าเราก็มีเยอะ สวยกว่าเราก็มีเยอะ ใช่ไหมคะ น่ารักก็มี จะถามว่ายอดวิวเป็นล้าน ถามว่าจำคนคนนั้นได้ไหม ผ่านไปปีหนึ่งก็จำไม่ได้แล้ว คุณต้องออกมาให้ อันนี้คือคีย์แพงมากเลยนะคะ คุณต้องออกมาให้ ความลับเลยว่าออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ ที่คุณพอที่จะมีความรู้อยู่บ้าง คุณไม่ต้องกลัวว่าคนที่แบบเข้ามาดูแล้วจะมองว่าอุ้ยรู้อยู่แล้ว จะมีคนอีกจำนวนมากที่เป็นคนของคุณที่เขายังไม่เคย รู้จักคุณแล้วก็ยังไม่เคยรู้ข้อมูลตรงนี้มาก่อนเลย คนทุกคนย่อมอยากที่จะรู้ข้อมูลว่าเออเนี่ยทำยังไงเกี่ยวกับการทำงานด้านนี้ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานหรือว่า อยากจะขายรถยนต์หรือมีความถนัดรถยนต์หรือว่าน้องๆที่เคยขายรถยนต์อยู่เนาะอยู่ที่ศูนย์หรือโชว์รูมออกมาให้ความรู้เลยว่าทำ